สวัสดีครับวันนี้อยู่เซเบ้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราพามาดูแนวทางการตกแต่งนะครับ Pajero Sport Elite นะฮะ Edition สีดำนะครับขับเครื่อง2ล้อคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,569,000 บาทในปี 2023 นะครับคันนี้ด้านหน้าถ้าใครอยากตกแต่งมาเป็นโทนสีดำตัดสีแดงนะครับคันนี้ลูกค้าทำอยู่ 2 อย่างในด้านหน้านะครับอย่างแรกเลยคุณลูกค้าเลือกนะฮะคิ้วด้าน โครเมียมนะครับให้เป็นดำเงานะอันนี้เราจัดงานพ่นให้กับลูกค้าด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะตรงส่วนชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์เอ็มที่เป็นชุดแต่ง V2 เนี่ยเหมือนที่เบสเคยแจ้งอยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถเลือก adapt สีได้นะครับว่าต้องการรูปแบบประมาณไหนลูกค้าก็เลยเลือกพ่นเป็นดำเงาล้วนนะฮะแถมยังมีขอบสีแดงด้วยนะครับเพื่อตัดกับตรงส่วนเป็นป้ายแดงด้วยนะฮะแล้วก็ความชอบส่วนตัวด้วยนะฮะเวลาขับไปไหนก็โดดเด่นนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 ดีเซลนะครับ181แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ล่าสุดของ Pajero Sport Elite Edition แล้วนะฮะแล้วก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า Pajero Sport ของเรานะฮะทุกรุ่นนะฮะมีเครื่องยนต์เดียวก็คือเครื่องยนต์ 2004 ดีเซลเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ตกแต่งพ่นสีดำทั้งคันเนี่ยมันมีตรงไหนที่ต้องพ่นสีบ้างนะฮะแล้วพ่นสีออกมาหน้าตาแบบข้างๆเป็นแบบไหนครับไปดูกัน มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับงานพ่นสีดำนะฮะเก็บงานโครเมียมนะครับมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมชี้ให้ดูไกลๆก่อนก็มีหูกระจกนะฮะขอบกระจกและก็มือเปิดนะครับในด้านข้างนะปกติแล้วในรุ่นของ Elite Edition เนี่ยส่วนที่เป็นสีโครเมียมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นของ Pajero Sport เลยวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าอยากเก็บโทนสีดำออกมาดุๆเข้มๆนะครับก็จัดให้เลยครับ3สิ่งนี้นะที่เป็นโครเมียมเราทำได้แน่นอนนะครับทำการขัดและพ่นใหม่กับคุณลูกค้านะครับพร้อมกับรับประกันต่อเนื่องด้วยคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะยังติดตั้งของแท้ด้วยนะครับไม่ว่าเป็นงานกันสาดข้างนะครับงานเบ้ามือจับ Kevlar นะครับตรงนี้เราติดตั้งของศูนย์แท้เลยนะฮะและส่วนที่เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับในด้านข้างของ Elite ยังสามารถตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อีกนอกจากงานพ่นสีนะฮะก็จะเป็นคิ้วล้อนะฮะแล้วก็ล้อของ Elite เนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับส่วนกับข้างคุณลูกค้านะฮะเลือกเป็นพ่นแบบดำเงาล้วนไปเลยนะครับตัวนี้เนาะคราวนี้งานเก็บด้านข้างนะครับเรามองมาจากด้านข้างไกลๆเนี่ยสีคันนี้ทั้งดำทั้งดุทั้งโดดเด่นเลยนะครับต่อให้เป็นสีดำก็มีความโดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนถ้าใครอยากออกรถสีดำนะครับหล่อๆแล้วแบบว่าไม่อยากซ้ำใครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งในการเลือกให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับอันนี้แบบนี้ลูกค้าตกแต่งยอดฮิตเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับนอกจากงานพ่นสีแล้วเนี่ยงานคิ้วล้อกับข้างแล้วเนี่ยคันนี้คุณลูกค้าเลือกติดตั้งชุดแต่งเป็นแบบไหนกันครับ ไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะไม่มีงานพ่นสีและแต่เป็นงานครอบนะครับตัวนี้เป็นงานครอบนะครับพร้อมไฟเบรกคำว่า Pajero Sport ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับด้านหลังนะครับเราจะตกแต่งประมาณ4ชิ้นนะครับก็คือคิ้วมือเปิดนะครับถาดท้ายนะครับเผื่อลูกค้าไว้วางของในอนาคตนะครับการรอฝาท้ายตรงส่วนนี้นะครับเผื่อว่าเวลาขนของขึ้นลงนะครับแล้วผ้านะครับมาโดนตัวถังและสีตัวนี้ตัวถังและสีไม่เป็นรอยแน่นอนครับอันนี้เรา safety ของคุณลูกค้าเลยนะครับและไฮไลท์ตัวนี้ครับ Elite 2023 นะครับคุณลูกค้าเลือกชุดแต่งเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะครับตัวนี้ไม่ใช่แค่ท่อเหลี่ยมธรรมดา ยังเลือกให้เป็นงานพ่นสีดำเงา สังเกตว่าจะมีตัดขอบสีแดงเหมือนด้านหน้าเลย คันนี้ก็เลยเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ออกมีความทั้งดุและก็โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอน แถมตัวนี้คำว่าไรเดอร์มีไฟเบรกให้กับคุณลูกค้าด้วย เวลาขับแล้วเหยียบเบรกนะฮะเพื่อว่าเพิ่มความส่องสว่างให้กับเพื่อนร่วมถนนนะฮะจะได้มองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้คันนี้ก็เป็นแนวทางในการตกแต่ง Pajero Sport Elite สีดำนะฮะแต่ย้ำก่อนอีกทีนึงว่าไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรุ่น Plus รุ่นพรีเมียมนะครับรุ่น Elite นะครับก็สามารถตกแต่งออกมาแบบคันนี้ได้เหมือนกันเผื่อใครดูรุ่น Plus อยู่ 1,399,000 บาท แล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากตกแต่งแบบนี้มันทำได้ไหมต้องมาซื้อ Elite เลยไหมไม่ต้องนะฮะเราตกแต่งได้เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยคันนี้เป็นแคมเปญตกแต่งให้กับคุณลูกค้าฟรีๆทุกรุ่นไม่ว่าเป็น Plus พรีเมียม Elite เพียงแค่ทักไลน์มาได้เลยนะฮะแล้วก็ยังแถมฟรีต่อเนื่องให้คือแคมเปญของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลไม่ใช่ครั้งเดียวนะ 5 ปีตกประมาณ 10 ครั้งทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับแล้วเรายังรับประกันให้อีก 5 ปีด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นแคมเปญนะครับที่แถมให้คุณลูกค้านะครับทั้งสิ่งที่มองเห็นและก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับรับประกันนะฮะว่าให้คุณลูกค้าครบทุกท่านแน่นอน และสิ่งที่เหนือกว่านั้นเรายังรับประกันต่อเนื่องตลอด 5 ปีที่ผ่านมาก็คือว่าเรานำรถใหม่ให้กับคุณลูกค้ามาส่งมอบจริงๆนะครับไม่ได้เอารถเก่ารถค้างปีรถ test drive มาหลอกขายหรือรถโกบิเหตุมาหลอกขายแต่อย่างใดครับลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คปีได้เลยนะครับหรือเช็คโมเดลรถได้เลยนะครับตรงนี้เรามีวิธีการเช็คให้นะครับวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับขอตัวไปก่อนและสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.